บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามแห่งอัลลอฮ์พระเจ้าผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาต่อบ่าวของพระองค์เสมออัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านเข้าสู่รายการ Countdown นับถอยหลัง Muslim Friendly ครับผมซึ่งงานของเราจะเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ยี่สิบเก้า สามสิบ และ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ที่สนามกีฬาหัวหมากการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับแน่นอนครับว่าในระหว่างที่เรานับถอยหลังกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงงาน Muslim Friendly เราก็จะได้เชิญผู้ประกอบการหน่วยงานองค์กรต่างๆนะครับมาร่วมพูดคุยกันในบรรยากาศของรายการ Countdown นับถอยหลัง Muslim Friendly ที่เชิญพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับผมมาร่วมงานที่สนามกีฬาหัวหมากท่านจะเจออะไรบ้างนะครับผมกิจกรรมที่น่าสนใจร้านค้าเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอาหารอร่อยๆและอื่นๆอีกมากมายนะครับผมก็ วันนี้เชิญชวนพี่น้องเลยนะครับวันนี้ส่วนวันสุดท้ายแล้วนะครับพรุ่งนี้ไปเจอกันที่งานที่สนามกีฬาหัวหมากการกีฬาแห่งประเทศไทยระหว่างที่เรานับถอยหลังเนี่ยนะฮะวันนี้เอาใจคุณผู้ชมที่เป็นสายเนื้อนะครับผมชอบรับประทานเนื้อเนี่ยนะฮะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่หลายๆคนรู้จักนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโซนคูขวานี่ไม่มีใครอยากจะไปกินที่อื่นเลยนะนอกจากในโซนนี้เนี่ยนะฮะพี่น้องที่รักทุกท่านฮะแล้วก็อาจจะเป็นโซนอื่นๆนะครับผมก็รู้จักร้านนี้เป็นอย่างดีจะมาเจอกับพี่น้องในบรรยากาศงานด้วยนะครับผมกำลังพูดถึงร้าน Meat Lover นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ผู้ประกอบการทั้งสองท่านนะครับได้อยู่กับเราวันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับผมจะมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับผมที่จะไปเจอกันในงานหรือว่าเจอกันที่ร้านนะครับผมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับช่วงนี้ครับผมต้อนรับด้วยนะครับผมคุณฟาริดาตลับเพชรนะครับแล้วคุณชนกสุดาเหมือนแก้วจินดาครับผมเชิญทักทายพี่น้องครับผมเรียนเชิญครับ
สลามอะลัยกุมค่ะ
วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับผมคนไหนคุณฟาริดาเอ่ย
คนนี้ค่ะ
อ่าคนนี้เป็นมะ
ใช่ค่ะ
<laughs> มาคุณฟาริดาเนี่ยผมเรียกเขาเรียกเรียกเรียกคุณฟาริดาแล้วก็อีกท่านหนึ่งคุณชนกสุดา
อ่า อ่าลูกสะใภ้
นะฮะ ขอรู้สึกภายนะครับผมชื่ออะไรเอ่ยชื่อภาษาอาหรับชื่ออะไรครับ
พุษณาค่ะ
อ่าคุณฮุสนาขอเรียกเรียกนี่ฮุสนาละกันนะครับผมเรียกเรียกเบนะเบฟาริดาแล้วก็คุณฮุสนานะผมทั้งทั้งสองท่านวันนี้มาคุยกับเราเป็นการนับถอยหลังวันสุดท้ายด้วยนะฮะมาปิดรายการเลยมาปิดซีซั่นของเราในในในรายการเขาดาวนับถอยหลัง
อ๋อได้ได้ อืม
Muslim Friendly นะครับต้องถามก่อนจุดเริ่มต้นของ Meat Lover ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะชื่อบอกเลยว่าว่าเป็นเนื้อเลยนะคนรักเนื้อโดยเฉพาะ
อืมใช่ใช่ ใช่คนรักเนื้อใช่
เล่าให้ฟังหน่อยฮะว่าจุดเริ่มต้นของ Meat Lover เนี่ยฮะเริ่มต้นมายังไงครับ
เริ่มต้นคือ เราชอบ แล้วเราขายเนื้ออยู่แล้ว
โอ้อะฮะ
อาเราขายเนื้อ ขายมาตั้งนานแล้วไงแต่ทีเนี้ยเราก็ทำเนื้อไดเอต
ครับ โอ้
เราทำ เราทำทานเอง
โอ้ อะ
คืออยากอยากลองว่า
ฮะ
เอ๊ะ ร้านคนพุทธเขามีเยอะใช่ไหม เราก็
ๆ ครับ
เฮ้ย เราทานไม่ได้ บางทีไม่ฮาลาลบ้างอะไรบ้าง
อืม
เราทานไม่ได้
ครับ ๆอือฮึอืม
เสร็จแล้วเราเลยไปเชือดวัวเลย
ครับอืม
ทำเอง ไดเอตเองใช่
ทำเองเลย อะฮะโอ้ ขั้นตอน ขั้นตอนการไดเอตนี่ยากไหมครับ ใช้เวลาเยอะไหมครับ?
เอ่อ มันก็อยู่ในการ
แล้ว
บ่ม
แล้วแต่
อ่า
อืม อือฮึ
เนื้อแล้วแต่แบบว่าระยะเวลาที่เราเลือกอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
อืมอือฮึ
ใช่อย่างของร้านจะมีประมาณเจ็ดสิบวันเก้าสิบวันร้อยห้าสิบวันแล้วแต่ตัว
โอ้
อืม
ใช่
โอ้ โอ้โฮ คือถึงว่า คือเขาเรียกว่าการสร้างมูลค่าให้กับเนื้อ เนื้อ Dry Age เนี่ย ค่อนข้างที่จะ
ใช่
ต้องใช้เวลา ใช่ไหมครับ กว่าที่จะ จะได้รับประทาน ความแตกต่างระหว่างเนื้อทั่วไปนะครับกับเนื้อ Dry Age เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงครับ?
แตกต่างกันมากเพราะว่าเนื้อไดเอตอะมันจะนุ่ม
อา อะฮะๆ อืมอือฮึ
นุ่มแล้วก็หอม
ครับ
แล้วก็คือกลิ่นเนื้อเนี่ยจะแตกต่างกับเนื้อสดมาก
อืมอือฮึๆ
ถ้าเนื้อสดเนี่ยเราไปเจอเหนียวเนี่ยไม่อยากทานแล้ว
ครับ โอ้ ใช่ๆๆๆ
ไม่อร่อยแล้ว
เออ อะฮะ
บาง บางทีไปเจอ โอ้โฮ มาเหมือนกระดาษเลย
อืมอือฮึ
ทานไปเหมือนกระดาษ เอ๊ะเนื้ออะไรทำไมมันเหมือนกระดาษเลยแต่เนื้อไดเอตเนี่ยคือได้นุ่มหอม
ครับ อืม ครับ อืม
อืมแล้วก็
รสชาติจะเข้มข้นกว่าเนื้อปกติ
ใช่
อ๋อ อะฮะ
ใช
จะ
ใช่
่
เข้าถึงมากกว่าใช่ไหม
ใช่
ใช่
บางท่านบอกว่าไม่ชอบ คือไม่ทานเนื้อ สาเหตุของการไม่ทานเนื้อหลาย ๆ คนเนี่ยก็มี มีเหตุผลที่แตกต่างกันไป เพื่อนผมคนใกล้ตัวเลย
ใช่ อา
ถามว่าทำไมไม่กินเนื้อ เขาบอกว่ามันติดฟันมันเหนียวเคี้ยวยาก
อา แต่อันนี้รับรองเลย
อันนี้คือเนื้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 อทั่วไป
นุ่มมาก
อา แต่ว่าถ้าเรามาเปลี่ยนมา มา มาลองทานเนื้อที่ ที่ Meat Lover เนี่ย
อืม
ทัศนคติเกี่ยวกับเนื้อเนี่ยจะ จะต่างไปเลย จะชอบทานเนื้อเลยใช่ไหมครับ
ใช่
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 ทีนี้ขอ ขออนุญาตถามนิดหนึ่งว่าการทำเนื้อ Dry Age เนี่ยมีขั้นตอนมีกระบวนการ เบลองผิดลองถูกอยู่นานไหม กว่าจะ จะเข้าสู่กระบวนการการ Dry Age เองที่บ้าน
อืมก็ถ้าเรื่องลองผิดลองถูกเนี่ย
อืม
เราไม่ ไม่ได้ทำเอง ส แฟนจะเป็นคนทำ
อ๋อ ครับผมครับ
เอ่อแต่ว่า
จุดเริ่มต้นก็คือมามา
คือคือคือเราเราแค่
มาจากเราไอเดียมาจากเรา
เราแค่อยากอยาก อยากไม่
อา
ก็คือช่วยกัน
อะฮะ ครับผม
แฟนคิดอะไรอย่างเงี้ยว่าอยาก
อืม อ๋อ
อยากทานนะ
อะฮะครับ
ก็เลยทำเลย พอทำปุ๊บ
อืม
เฮ้ย มันอร่อย
ครับ อา
เราก็เลยลองเปิดร้านกันไหม
ครับผม โอ
<chuckles> พอพอเราเปิดร้านปุ๊บ
้อะฮะ
เรากะว่าขายเนื้ออย่างเดียวแหละ เราไม่คิดว่าเราจะไปขายอาหารหรืออะไร
อืม
อันนั้นน่ะเราไม่ได้คิดเลย
อะฮะ
เราว่ากะว่าแบบขายเนื้อไปเรื่อย
ครับ
ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ให้คนได้กินเนื้อ
อืม อะฮะ
ให้มุสลิมได้ทานเนื้อที่ฮาลาลจริง
อืม
ๆ แล้วเป็นเนื้อไดเอตด้วย
ครับ โอ้ ใชๆๆครับ
อ่า เสร็จ่แล้วพอทำไปทำมากลายเป็นร้านอาหารเฉย
อา เป็น Meat Lover ที่ตอนนี้เนี่ยนะครับ
<chuckles>
ที่ผมพูดถึงเนี่ยผมผ่านประจำเลย
เออ
ตรงเส้นระหว่างคู้ซ้ายคู้ขวา
แต่ไม่ได้เข้า <chuckles>
ใช่ ๆ แต่ไม่ได้ข้ามผ่านประจำ คือไปทำภารกิจต่อ <chuckles>
อื
ต้องต้องไปต่อถ้ามีเวลาก็จะแวะไปอินชาอัลลอฮ์นะผมผ่านไปตามคือรู้เลยว่าคือได้ยินได้ยินชื่อเสียงอ่านะฮะอันนี้อันนี้ขออนุญาตบอกในมุมของผมนะได้ยินมาแล้วนะครับผมเอ่อหลายๆคนไปทานมาแล้วบอกว่าอยู่ไหนอ๋ออยู่มิ
อืม
Meat Lover กินนู่นกินนี่กันอยู่บอกอร่อยมากเลยนี่อีกข้อหนึ่งนะฮะแล้วก็ผ่านประจำเลยนี่ฮะนี่คือหน้าร้านแต่ไม่ได้เข้าอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวหลังจากนี้มีโอกาสนะจะเจอกันแล้วจะจะได้ไปอินชาอัลลอฮ์นะฮะทีนี้
อืม และใช่
มีจุดเริ่มต้นใช่ไหมอยู่ในในวงการเนื้อ
อืม
มานานกี่ปีแล้วจำได้ไหมฮะ
โหทำเนื้อมา
ก่อนที่จะทำเป็น dry age
ขายเนื้อมายี่สิบกว่าปีแล้วอ่ะ
ยี่สิบกว่าปีโอ้
ใช่
แล้วมีไอเดียทำ dry age เสร็จแล้วตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยนะฮะใช้ระยะเวลานานไหมกว่าจะเป็น Meat Lover
นานไหม
อือหือ
ประมาณหกเจ็ดปีได้
โอ้แสดงว่าคือมีประสบการณ์มีประสบการณ์และจากการ
ใช่ ใช่คือเราขายเนื้อแล้วเราส่งอย่างเดียวช่วงนั้นเราส่งอย่างเดียว
ทำเนื้ออ่ะฮะ ครับ อืมอืมแล้วหลังจากนั้นก็คือแตกลายมาเป็นเรื่องของอาหารแหละ
อ่า ใช
ใช่ไหมฮะ
่
ตอนที่ทำขายเนี่ยก็คือเป็นยังเป็นเนื้อส่วนๆอยู่ใช่ไหมฮะอะไรขายดีมั่งแนะนำหน่อยได้ไหมเอ่ย
ก็ ใช่ ขาย
ถ้า
อ่าอ่าฮะ
ดี
ขายดีจริงๆร้านเราจะมีเป็นเนื้อ
ครับ
dry age เนื้อนำเข้าแล้วก็เป็นเนื้อสดธรรมดา
อ่าฮะ อืม ครับ
ถ้าขายดีจะเป็นตัวพวกเนื้อสไลด์อะค่ะเนื้อสไลด์
เนื้อสไลด์เป็นไดเอทไหมฮะ
เนื้อสไลด์จะมีทั้ง dry age แล้วก็เนื้อสดธรรมดาด้วยใช่ค่ะจะขายดีทั้งสองตัวเลยแล้วส่วนถ้าเป็นสเต็กเนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นตัวแองกัสนำเข้าจะขายดีเพราะว่าชิ้นเล็กราคาไม่แพงแบบจับต้องง่ายอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อ่า โอ้ครับผม อ่าฮะ ครับ โอ้ อือหือ อืม โอ้ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตอันนี้คือส่วนไหนเอ่ย
อันนี้อันนี้เป็นวากิวไดเอทนะคะเป็นสันนอก
วากิวสันนอกอ๋อ
ใช่ ร้อยห้าสิบวันตัวนี้
อันนี้อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบวันอ๋อคือ
อืม
ใช่ไดเอท
ระยะระยะเวลาก็ก็ส่งผลด้วยเหมือนกันใช่ไหมจะเกี่ยวเหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอ
ของเราไดเอทนานสุดแล้วที่ร้านอ่ะ
้ อ่าฮะ
ใช่
อ่าอ่าคนกำลังเขาบอกว่าถ้าดูเนื้อให้ดูลายใช่ไหมฮะดูลายเนื้อว่าเป็นเป็นยังไง
อ่าใช่ ใช่
อ๋อนี่นี่อันนี้นะฮะอันนี้คือสันนอก
ใช่ค่ะ
อยู่บริเวณข้างหลัง ใช่ไหมฮะอยู่อยู่ข้างบนนะอ่านะฮะคือส่วนนี้
อืม ใช่
อันนี้ก็คือนุ่มเหมาะกับการทำสเต็กอ่าส่วนนี้ใช่ไหมฮะนี่คือสันนอก
อันนี้พิคันย่า
ใช่ พี่คันย่า
อ่าพี่ธัญญาคือคือส่วนเดียวกันไหมฮะ
คนละส่วน
คนละ
คนละ
ค่ะพิคันย่า
ส่วน
ส่วน
มันติดสะโพกใช่ไหมแม่
อ๋อ โอ
พี่คัน้ย่ามจะเป็นปั้นอยู่ข้างหลัง
อ่าฮะ อยู่ข้างหลังใช่ไหมฮะอยู่ข้างบนช่วงช่วงหลังข้างบนใช่ไหมฮะ
ช่วงนี่ช่วงขา
ช่วงขาอ่าขึ้นมานิดนึง
ค่ะ
อันนี้อันนี้คือส่วนไหนเอ่ย
อันนี้พิคันย่าค่ะ
ส่วนนี้อ่าคือตัวนี้ใช่ไหมที่
อันเนี้ยพี่คันย่า
ใช่
ที่บอก
ใช่
เป็นแองกัส
ใช่ไหมฮะ
ใช่
พิคันย่า
อ๋อเขาอยู่คล้ายๆกันเนาะมี
ใช่มันจะคล้ายๆ
ใช่หน้าตาคล้าย
อ่า
กันคือ
กัน
คล้ายๆคล้ายๆกัน
คือตัดมาจะคล้ายๆกัน
อ่า อ๋ออ่าแต่ก็ต้องดูว่าคือต้องมีต้องมีมีประสบการณ์ถึงจะดูเป็นว่าส่วนไหนส่วนไหนอ่าฮะ
อืม ใช่อันนี้เป็นทีโบน
อ่าที่ที่เบถืออยู่อ่าทีโบนเอกลักษณ์ก็คือจะมีกระดูกที่เป็นรูปตัวทีอ่าเขาเลยชื่อทีโบนนะโอ้ชิ้นใหญ่มากเลย
อ่าทีโบน กระดูกใช่ใช่ ใช่ อืมแล้วอันนี้
ชิ้นใหญ่มาก อ่า
อันนี้โทมาฮอค
โทมาฮอคโทมาฮอควากิว
โทมาฮอคอ่าอันนี้ที่เป็นที่เป็นขวานใช่ไหมฮะอ่าอันนี้อันนี้ใหญ่มากอันนี้คือขายมีขายทั่วไปตอนนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่
หาซื้อที่ไหนได้บ้างครับถ้าอยากจะทานเนื้อไปไปปรุงเองไปทำสเต็กเองอะไรเงี้ยฮะ
ก็ต้องไปที่ร้าน
ก็ ใช่ก็ซื้อได้ที่ร้าน
อ๋อไปที่ร้าน
Meat Lover เลยหรือว่า
ใช่ต้องไปที่
อะฮะ
หรือว่าสั่งผ่านเพจก็ได้ค่ะ
ร้าน อ
อา
เรามีบริการส่งทั่วประเทศ
า
ส่งทั่วประเทศเลย ขอ
ใช่ค่ะ
ใช่ส่งทั่วประเทศ
ดูขอดูแฟนเพจหน่อยได้ไหม คือเข้าไปที่ Meat Lover ใช่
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 ไหมครับ อาพิมพ์เข้าไปที่
ค่ะ
Meat Lover ใน Facebook ก็
ค่ะ
ใช่
จะเจอหน้าเพจนะครับ อันนี้คือส่งทั่วประเทศนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับพี่น้องจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ ท่านจะได้กินเนื้อที่มีคุณภาพ แล้วก็ที่สำคัญคือความแตกต่างรสชาติเนื้อสัมผัสแตกต่างกันไปใช่ไหมครับ
ใช่แตกต่างกัน
เหมือนที่ ที่ ที่ ที่เบบอก ที่พี่ฮุสนาบอกว่า ที่นี่จะเน้นการ dry age ที่ใช้ระยะเวลานานกว่าปกติ
ใช่
ใช่
ความแตกต่าง เจ็ดสิบ วัน อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ วันนี่แตกต่างกันยังไงครับ?
ก็กลิ่นมันจะชัดขึ้นน่ะ
อ๋อ อะ
อ่ากลิ่นและนุ่มความนุ่มมันก็จะนุ่ม
ฮะๆ อืม อ๋อกัดไปนี่คือนุ่มเลย
ใช่ นุ่มเลย ก็คือนุ่มหอม
อ๋ออะฮะ อืมก็คือแบบต้องใช้เว
อืม
อ อะฮะ อด อดใจรอหน่อย
ใช่
ใจเย็น ๆ <chuckles> รอก่อนที่จะจะจะทานนะครับ
ใช่ ใจเย็นๆ คือ บางทีที่ร้านเนื้อหมดโอ้โฮยังไม่ได้เวลาเลย
อืมอือฮึ
ทำไงอะ
โอ้ อะฮะ ๆๆ
ก็ต้องรอ รอกว่าเนื้อจะบ่มเสร็จ
โอ
ต้องทยอย้มา
โอ้ อันนี้ อันนี้ก็คือต้อง ต้อง ต้องเข้าใจนะ คือแบบ
ใช่ค่ะ
เรามีมาตรฐานที่วางเอาไว้ว่าต้อง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน
ใช่
แต่ว่าตอนเนี้ยคือการจัดจำหน่ายเนี่ย อัลฮัมดุลิลละฮ์ ลูกค้าเยอะมากเลย เนื้อ เนื้อหมด
อืม
<chuckles> ไม่พอแล้ว แล้วเนื้อที่ยังอยู่ในสต็อกเนี่ยยังบ่มไม่เสร็จ ก็ต้องบอกลูกค้า ต้องเข้าใจว่ามาตรฐาน
อา
ใช่
ที่เราวางเอาไว้เนี่ยอยู่ในระดะ
แต่ส่วนมากเราเราเราจะบ่มไปเรื่อย
ระยะนี้
ๆ แล้วเราก็จะเก็บสต๊อกไว้
อ้อ อะฮะ
ใช่เหมือนเรามี
อะฮะ
ในห้องเย็นอาเราก็จะมี
แผนมีแผนไว้อยู่แล้ว
อืม
แทนไว้อยู่ในห้องเย็นตอนนี้นะ
อ๋อวางแผนให้เรียบร้อยตอนนี้
ใช
เพราะว่าตลาดออนไลน์ก็ค่อนข้างที่จะจะไปไกลพอสมควร
่ ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ อะฮะ ในส่วนนี้ แล้วก็นอกจาก คือเนื้อที่เป็น เอ่อ เนื้อสดแล้ว ใช่ไหมครับ มีเนื้อ dry age ที่จัดจำหน่ายแล้ว มีไลน์อาหารด้วย ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ครับทำ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนที่เป็นร้านอาหารที่ชื่อว่า Meat Lover
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยความเป็นมาของ Meat Lover ตรงที่เป็นร้านอาหารเนี่ยนะครับ มีอะไรบ้างครับ เมนู recommend แนะนำเลย
มีเมนู อืม
เมนูที่แนะนำนะคะจริงๆอ่ะแนะนำทุกเมนูเลย
อะฮะ ครับ
<laughs> เพราะว่ามันอร่อยทุกเมนูจริงๆแต่ว่าถ้ามาร้านเราอ่ะเราอยากไม่อยากให้พลาดสเต็กเพราะว่าสเต็กเป็นแบบ
โอ้ อะฮะครับผม อา
signature ร้านเลยแล้วก็
อ๋อ อะฮะ
ส่วนเมนูอื่นๆก็จะเป็นเมนูทั่วไปที่เป็นอิตาเลียนนะคะก็จะเป็นสปาเกตตี้สลัด
ครับ อืม อือฮึ
เอ่อเบอร์เกอร์อะไรอย่างงี้เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เราก็เอาไปขายที่งานด้วยนะคะเป็นเบอร์เกอร์ dry age
ครับ อ๋อ มีไปขายที่งานนะครับ ก็คือเนื้อตัวนี้ใช่
อา ใช่ ตัวนี้เลย
ใช่ค่ะ
ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเนื้ออะไรครับเนื้อ
ใช่ อันนี้อันนี้เป็นเนื้อเบอร์เกอร์ที่เราหมักสูตรพิเศษของทางร้าน
อ๋อ คือหมักสูตรให้แล้ว ไม่ ไม่
ใช่
ใช่
ไม่ต้องปรุงเพิ่ม
ไม่ต้องไปมี
ไม่ต้อง
แล้ว
ใช่ค่ะ
ปรุงใช่ค่ะ
ไม่ต้องปรุงแล้ว
อ๋ออะฮะ อันนี้คือซื้อไปปุ๊บ ไปลงกระทะ ใส่ขนมปังนะครับใส่ผักให้เรียบร้อยทานได้เลย
อา ทานได้เลย
ใช่
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องปรุงเพิ่ม
ใช่
ใช่ค่ะ
อานี่สูตรลับเฉพาะของ
ค่ะ
Meat Lover นะครับ
ใช่ แล้วก็อันนี้จะมีซอสสูตรของที่ร้านด้วย
อา ก็คือให้ซอสไปด้วย หรือว่าใส่ใน ใน ใน ในสูตรนี้อยู่แล้วครับ
ไม่ ๆถ้าถ้าไปทาน
อะฮะ
ทานที่ร้านเนี่ยคือซอส
อะฮะอ๋อให้ใส่ ใส่ซอสสูตรเฉพาะ
ใช่ ใช
ใช่ค่ะ
่
อ๋ออะฮะต้อง
เป็นซอสเบอร์เกอร์
ต้องไปทานที่ร้าน
ใช่
ที่ร้านนี่เปิดปิดกี่โมงครับ วันไหนยังไงบ้าง?
ร้านจะมีทั้งโซนเนื้อแล้วก็โซนอาหารนะคะร้านจะเปิดโซนเนื้อจะเปิดเก้าโมงครึ่งถึงสามทุ่มส่วนโซนอาหารจะเปิดสิบโมงครึ่งถึงสองทุ่มยี่สิบค่ะ
อะฮะ ครับ อ๋อ เวลาต่างกันนิดหน่อยนะครับก็
ใช่
ใช่ค่ะ
ถ้าจะไปทานอาหารไปช่วงสัก ส เอ่อ ทานอาหาร กลางวัน
อา
ใช่
นะครับก็กำลังดีหรือว่าช่วงเย็นอา
ได้
จะไปกับเพื่อนๆนะไปบรรยากาศครอบครัว
อืม
หรือว่าพาลูกค้าไปเลี้ยงอาหารก็แนะนำที่นี่เหมือนกันนะครับผมก็ได้นะครับผมในช่วงเวลาแล้วเปิดทุกวันเลยเจ็ดวัน
ค่ะ หยุดวันจันทร์ค่ะ
มีวันหยุดไหมเอาหยุดวันจันทร์หนึ่งวัน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อะฮะอาวันจันทร์นะครับผมหยุดเขาเรียกว่าอดใจรอก่อนแล้ววันอังคารไปทาน <chuckles> นะฮะอันนี้คือทั้งทั้งสองอย่างที่เป็นโซนเนื้อแล้วก็ที่เป็นโซนอาหารทีนี้เนี่ยนะฮะในในร้านเนี่ยพี่น้องบอกว่าเอ๊ะไม่ไม่เคยมาเลยแต่ว่าเดี๋ยวจะไปงาน
ค่ะ
Muslim Friendly
อืม
จะไปเจอกันที่งาน Muslim Friendly
ใช่ค่ะ
ในวันงาน Meat Lover นำอะไรไปบ้างครับ
ก็จะมีเบอร์เกอร์แล้วก็เป็นสเต็กพวกนี้เลยค่ะก็
อืม
อ๋อเป็นก็คือจะได้ทานพวกนี้หมดเลย
คือจะ ใช่เราจะ
ใช่ค่ะ
อะฮะ
เอาไปเป็นตู้แช่เลยแล้วทีนี้คุณลูกค้าก็เลือกได้เลยว่าอยากทานชิ้นไหนเราทำให้ทันทีเลยค่ะ
อืม ครับ อ๋อคือสามารถปรุงให้ได้เลย
ใช่ปรุงให้ได้
ใช่ค่ะ
หรือว่า
เลย
เลือกชิ้นที่ถูกใจเลย
จะซื้อกลับไปทานที่บ้านก็ได้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้อะฮะชอบชิ้นไหนใช่ไหมครับเลือกไปชี้เลยนะ
เลือกเลยใช่
อา มีหลายส่วนเลยอยากได้ T-bone อยากได้ Tomahawk ใช่ไหมครับชี้นะครับผมเสร็จปุ๊บปรุงให้เลยตรงนั้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะทานที่งานหรือว่าจะกลับไปทานที่บ้านก็สามารถที่จะซื้อเนื้อสดของเราเนี่ยไปทำทานที่บ้านได้เหมือนกันแล้วก็มีเบอร์เกอร์ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ไหมครับก็คือสอง สองรายการสองอย่างหลักๆใช่ไหมที่ไปเจอกันที่บูธ
ค่ะ
อี แปดนะฮะอ่าบูธ
แปดใช่
อี แปด นะครับผมกับร้าน Meat Lover นะฮะทีนี้ในในในงานใช่ไหมฮะต้องมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับพี่น้องที่ไปร่วมงานอย่างแน่นอนนะฮะหรือว่าอาจจะไปเจอกันในงานแล้วแล้วก็ตามไปทานที่ร้านอ่าที่คูขวาโปรโมชั่นในวันงานเนี่ยจะมีโปรโมชั่นอะไรบ้างฮะ
อืม
ค่ะเรามีโบรชัวร์แจกนะคะแล้วว่าในโบรชัวร์เนี่ยจะมีส่วนลด
อะฮะ อืม
สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเอาไป้ทานที่ร้าน
โอ ที่ร้านอาเห็นไหมนะฮะ
ใช่ค่ะ ก็คือระยะเวลาใช้โบรชัวร์ก็คือถึงสิ้นปีเลย
โอ้ถึงสิ้นปีกรกฎาสิงหา
ใช่ค่ะ
กันยาตุลา
กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาอีกห้าเดือน
ใช่ค่ะ
กลมๆนะฮะ
อืม
ในระหว่างนี้จะมีภารกิจหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะถือโบรชัวร์นี้ไปยื่นที่ร้าน
ที่ร้านได้เลย
นะครับผมลดไปเลยจนถึงสิ้นปีนะฮะก็ไปรับประทานกันได้นะครับผมที่ร้าน Meat Lover นะฮะทีนี้ตลาดเป็นยังไงบ้างส่วนใหญ่กลุ่มลูกค้าเนี่ยเป็นคนกลุ่มไหนเป็นพี่น้องมุสลิมนอนมุสลิมฮะ
มีครบหมด
อืม
จริงๆใช่มีทั้ง
เลย
ครบเลยทุกเพศ
สองแบบเลย
ใช่
ทุกวัย
ใช่
ใช่ค่ะ
โอ้อะฮะ
แต่ส่วนมากที่มาทานจะแบบว่าเป็นแนวครอบครัวสังสรรค์เพื่อนฝูงอะไรงี้มากันเป็นกลุ่มอะค่ะ
อืม อ๋อ อะฮะ อ๋อบรรยากาศบรรยากาศครอบครัวใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
ไหมครับ แล้วจะหาซื้อเนื้อเนี่ยนอกจากในช็อปที่ร้านเองที่ตรงนั้นเขาเรียกว่าตรงอ่าแยกบะแลใช่ไหมอาตรงนั้นเขาเรียกว่าแยกแยกแยกบะแลก็คือนอกจากจุดที่เป็นเป็น
แยกบาแลใช่ค่ะอา
hub ของเราแล้วไปหาซื้อที่ที่ไหนได้บ้างครับ
ตอนนี้กำลังจะมีขยายแฟรนไชส์นะคะเป็นแฟรนไชส์เนื้อโดยเฉพาะก็เดี๋ยว
อืม อ๋อ อะฮะ ครับ
รอติดตามทางเพจใช่ค่ะเดี๋ยวจะมีแจ้งไว้
ต้องติดตามนะอินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์นะครับ แสดงว่าอยู่ในโซนแต่ละพื้นที่ก็สามารถจะทานเนื้อของ Meat Lover ได้นะครับผมนะอินชาอัลลอฮ์นะครับพี่น้องครับก็ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับติดตามกันไปหรือว่าใครที่อยากจะเป็นคนที่ร่วมธุรกิจอามีไหมครับว่าเอ๊ะที่ที่ที่บ้านเนี่ยมีพื้นที่อยู่นะฮะแล้วก็ชอบทานเนื้อมากเลยอยากจะเป็นจุดกระจายสินค้าให้กับ
ใช่ค่ะอืม ใช่
Meat Lover แบบนี้เนี่ยมีมี ร่วมร่วมโครงการไหมฮะ
ได้ค่ะสามารถ
อืม
ตัวแทนจำหน่าย
ติดต่อมาทางเพจได้เลย
อ๋อมีเหมือนกัน
ติดต่อ
ใช่ค่ะ
อา
ได้
อะฮะต้องมีมีเขาเรียกอะไรนะหลายๆคนที่ชอบแล้วก็มองเห็นช่องทางธุรกิจ
ใช่ค่ะ
อ่านี่ก็บอกกับพี่น้องเลยว่าเรื่องของการการค้าการขายเนี่ยนะครับอยู่ในในตลาดที่เป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหาธุรกิจนะครับผมมาชิมเนื้อก่อนแล้วกันแล้วก็ถ้าชอบนะครับผมก็ติดต่อธุรกิจคุยกันได้นะครับผมว่าจะไปขายตรงไหนอย่างไรหรือว่าจะเปิดร้าน
อา ใช่
Meat Lover สาขาสองหรือว่าจะซื้อสูตรไปทำอะไรก็ไปคุยกันเองหลังบ้านอันนี้อันนี้บอกไว้เฉยๆนะเผื่อจะไปเจอกันในงานนะครับผมนอกจากเมนูอาหารที่ที่หลากหลายแล้วนะครับผมอยากจะถามรสชาติของอาหารหน่อยละกันว่าความแตกต่างของเราเนี่ยนะฮะแตกต่างจากสเต็กทั่วไปหรือว่าอาหารทั่วไปยังไงฮะ
เรื่องสเต็กนะคะ ด้วยความที่เราเป็นเนื้อ
อืม
dry age อย่างเงี้ยรสชาติมันต่างจากเนื้อทั่วไปอยู่แล้วโดยที่
อืมอือฮึ ครับอะฮะ
แล้วมุสลิมเราอะจริงๆเราหาทานยากนะคะ เนื้อเนื้อ dry age ที่ฮาลาลเนี่ยใช่
ที่ฮาลาลอาใช
ก็คือถ้ามาร้านเราอะได้ลองทานก็คือแบบน่าจะถูกใจกันแน่นอนสายเนื้ออะค่ะ
่ๆๆอะฮะ อืม อืมอะฮะคือฟินกันไปเลยทีเดียวนะครับ
อืม ต้องลองแล้วจะรู้
ครับผมเหมือนที่บอกว่าคือจริงๆเนี่ยเนื้อ
<chuckles>
Dry Aged ในตลาดที่เราเจอทุกวันเนี้ยมันน่าทานมากแต่ว่ามันมันไม่ฮาลาลใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ส่วนมากไม่ฮาลาล
อา ตัดภาพมาที่ Meat Lover ตอนนี้คือฮาลาลทั้งระบบทุกกระบวนการ
ใช่ ใช่
ใช่
เพราะว่าคนที่ดูแลเนี่ยคือมุสลิมก็จะเข้าใจใช่ไหมผู้ประกอบการเองเจ้าของเนี่ยจะเข้าใจขั้นตอนตั้งแต่ต้นน้ำวิธีการกรรมวิธีทั้งหมดเนี่ยเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยทุกอย่างฮาลาล
ใช่ ใช่ ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณสบายใจ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่สบายใจได้
อาสบายใจอย่างอย่างอย่างแน่นอนนะฮะและที่ที่สำคัญก็คือเรื่องของเนื้อ Dry Age เราเพิ่งจะมารู้จักเนื้อ Dry Age เมื่อเมื่อเร็วๆนี้เองนะ
ใช่
ใช่ไหมเราเพิ่งจะมารู้จักเมื่อเร็วๆนี้เองเพราะปกติเราอยู่ในการกินเนื้อสดกันตลอดเวลาและเหมือนที่บอกว่า
ใช่ค่ะ ใช่
บางคนมีทัศนคติที่ไม่ดีกับเนื้อสดบางอย่างใช่ไหมบางทีมันเหนียวมั่งไปเจอตรงนั้นมั่งมาเจอตรงนี้บ้างลองเปลี่ยนมาลองทานเนื้อ
ใช่ ใช่
Dry Age ดูแล้วเหมือนที่บอกว่ามันจะนุ่มแล้วคุณจะไม่อยากกลับไปทานเนื้อปกติอีกเลยใช่ไหม
จริงอันนี้จริงค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะมีไหมมีแบบมีลูกค้าแบบว่าโอ้โหนี่ต้องกลับอยากจะกินผัดกะเพราเนื้อ Dry Age ที่บ้านต้องซื้อกลับไปเลย
อืม
มีเหมือนกัน
มีมี
ก็มีค่ะ
อาๆอันนี้ก็เหมือนที่บอกว่า
มี อืม
เคยเราเคยกินของที่มีคุณภาพแล้วก็พรีเมียมนะฮะ
ใช่ค่ะ
อยากจะแนะนำว่าให้ลองมาทานนะฮะ
ใช่
นะครับผมลองมาทานถ้ายังไม่ได้ไปที่ร้านก็พรุ่งนี้ที่งานไปเจอกันนะครับผมปรุงสุกตรงนั้นเลยนะครับผมยี่สิบเก้า
ไปเจอกันพรุ่งนี้
สามสิบ สามสิบเอ็ด
ใช่ค่ะ
นะฮะที่สนามกีฬาหัวหมากการกีฬาแห่งประเทศไทยและที่สำคัญก็คือวันธรรมดานะครับผมยกเว้นวันจันทร์นะครับผมไปที่แยกเรียกว่าแยกบาลากิเวสนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ
ใช่
ถ้าไปทางคูขวาร้านอยู่ซ้ายมือ
ซ้ายมือ
ใช่
ถ้าไปทางคูซ้ายร้านอยู่ขวามือนะฮะจะเขียนว่าร้าน
อา
Meat Lover นะฮะที่แล้วก็ใครที่อยากจะขยายแฟรนไชส์นะครับสามารถที่จะติดต่อได้นะครับผมสุดท้ายนี้ฝากโปรโมชั่นหน่อยอยากจะเชิญชวนพี่น้องให้ไปที่งานแล้วก็ไปที่ร้านด้วยพรุ่งนี้ไปเจอที่งานก่อนนะแล้วก็หลังจากงานไปเจอกันที่ร้านอยากจะให้ทั้งสองท่านได้เชิญชวนพี่น้องหน่อยครับผมเชิญจ้ะ
ใช่ค่ะ อืม อืมเน็กค่ะ
ค่ะก็
อ่าฮะ
ถ้าพรุ่งนี้ได้ไปที่งานนะคะสามวันเราจะมีโปรโมชั่นลด สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับไปทานที่ร้านก็คือระยะเวลาถึงสิ้นปีส่วนโปรโมชั่นที่ร้านนะคะเราจะมีปล่อยโปรโมชั่นทุกอาทิตย์อยู่แล้วก็ทุกคนสามารถติดตามผ่านทาง
ฮะ
Facebook ได้เลยค่ะ
อ่านะใน Facebook นะครับผมหน้าหน้าหน้าเพจก็จะเป็น
ใช่
Meat Lover เลยใช่ไหมฮะพิมพ์เข้าไปตรงตัวเมื่อสักครู่นี้ก็ขึ้นหน้าเพจให้ดูอ่านี่ฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
อันนี้คือเพจที่ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
นะฮะคือเพจนี้เลยนะครับผมนะฮะ
ใช่ค่ะ
Meat Lover ข้างหน้าแบบนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองมาดูกิจกรรมข้างล่างหน่อยมีกิจกรรมอะไรบ้างนะฮะเห็นว่ามีโปรโมชั่นทุกสัปดาห์
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะก็ต้องดูว่าสัปดาห์นี้มีโปรโมชั่นอะไรส่วนสเต็กจะลดเท่าไหร่นะฮะเมนูอาหารจะลดเท่าไหร่นะครับก็ดูความเคลื่อนไหวได้นะครับผมที่แฟนเพจของ Meat Lover ไปถูกใจไว้ก่อนนะฮะมีเครื่องดื่มด้วย
มีด้วย
ใช่ค่ะมี
อ่า
ค่ะ
กาแฟสด
เครื่องดื่มมีเครื่องดื่มโซนไหนครับเป็นกาแฟสด
ใช่ค่ะ
โอ้อ่าฮะเหมาะสำหรับทุกท่านนะฮะทุกเพศทุกวัยเด็กๆแนะนำทานเมนูอาหารอะไรดีจ๊ะ
เออก็เป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าก็ได้ค่ะเด็กจะชอบทานใช่แล้วก็เป็นพวกของทานเล่นเฟรนช์ฟราย
โอ้ อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ อ่า ครับผม
อ่าค่ะ
อ่า นักเก็ตมีเนาะอ่าฮะอ่าไก่
นักเก็ต
นักนักเก็ตยัง
ทอดเนื้อทอด
นักเก็ตไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มีโอ้อ่าฮะฮะ
ใช่ ขนมปังกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับผมอ๋อต้องดูแต่ว่าคือเน้นที่เนื้อคือ signature เลยต้องทานสเต็กเนื้อนะฮะแล้วมีซอสอะไรบ้างฮะที่ร้าน
ใช่ ก็จะมีซอสเกรวี่เอ่อโชยุวาซาบิแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วค่ะหลักๆจะเป็นสามซอสนี้ที่คนชอบทานกัน
อืมอือฮึ อ่าฮะ ครับ โอ้อ่าฮะคือคือเนื้อสามารถที่จะเข้ากับทุกๆเขาเรียกวัฒนธรรมการทานนะใช่ไหม
ใช่
ใช่
มีมีโชยุวาซาบิ มีจิ้มแจ่วบ้านเราอันนี้ผมว่า
ค่ะแล้วก็เกรวี่
อยากอยากให้ไปลองอยากให้ไปลองนะที่ที่ร้านนะฮะ
ใช่
เชิญเบฮะอยากจะให้เบเชิญชวนพี่น้องหน่อยนะผมไปเจอกันที่งานนะจ๊ะ <laughs> เชิญชวนไปเจอกันที่งานแล้วก็ไปเจอกันที่ร้านเชิญเลยจ้ะ
อืม ก็อยากให้ทุกคนนะไปร่วมงานกันเยอะๆมุสลิมจะได้
อ่า
ทานเนื้อที่อร่อยมีคุณภาพ
อืมนะฮะอินชาอัลลอฮ์ไปเจอกันที่งานนะเบบอกเบพูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่าเบให้หมดใจนะ
ฉันเหรอ เจอกันที่งาน ใช่
<laughs> ให้หมดใจเลยที่ที่เนื้อ
พูดพูดไม่เก่งต่อหน้ากล้อง
<laughs> ทำดีแล้วไปเจอกันที่งานหรือที่ร้าน
ที่ร้านที่ร้าน
นะไปพูดพูดคุยกับเบได้นะครับผมเรื่องเนื้อนี่ถามมาได้หมดเลยนะอันนั้นตรงไหนอันนี้จะเป็นยังไงอันนี้ซื้อไปไปทำอะไรกินอร่อย
ได้ ใช่
อ่านะส่วนนี้เหมาะกับการทำอะไรใช่ไหมมีหลากหลายนะครับผมก็ไปคุยกับเบได้นะมีโปรโมชั่นนะครับผมโปรโมชั่นที่บอกนะครับว่าในงานจะแจกเป็นโบชัวนะครับผมโบชัวนี้สามารถไปใช้นะครับผมที่ร้าน
ได้
ตลอดถึงสิ้นปีเลยนะฮะก็เพราะฉะนั้นนะฮะโบรชัวร์ของ
สิ้นปีเลยค่ะ
Meat Lover มีค่ามากนะฮะพี่น้อง
ห้ามทิ้งนะ
เก็บให้ดีห้ามทิ้งเลยนะคือไม่ไม่ใช่ห้ามทิ้งห้ามทำร่วงเลยห้ามทำหล่นหายเลยเก็บเอาไว้เนี่ยให้เหมือนกับกระเป๋าสตางค์นะระวังคนล้วงเอาโบรชัวร์ไปเก็บไว้ให้ดีนะฮะเพราะว่าใช้ได้นะครับผมนะจนถึงสิ้นปีมีส่วนลดพิเศษนะครับผมสำหรับพี่น้องที่ไปร่วมงาน
อืม ใช่
Muslim Friendly นะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าในอนาคตอันใกล้อินชาอัลลอฮ์นะครับผมจะขยายแฟรนไชส์นะฮะหลายๆท่านก็ตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้เห็นการเติบโตของธุรกิจมุสลิมนะฮะเพื่อที่ว่าในสังคมมุสลิมเองเนี่ยแหละฮะจะได้พัฒนาต่อไปเรื่อยๆด้วยการช่วยเหลือของเรานะครับผมด้วยการช่วยเหลือของของของพี่น้องมุสลิมด้วยกันเองนะครับด้วยอนุมัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคุณภาพเนี่ยนะไม่แพ้นอนมุสลิมเลย
ใช่ค่ะ ใช
อยากจะให้พี่น้องมาลองทานดูนะผมความพรีเมียมเรื่องของคุณภาพนะฮะการใส่ใจทุกขั้นตอนทุกกระบวนการที่สำคัญก็คือเรื่องของฮาลาลทั้งระบบ
่ ใช่ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผมขอบคุณมากๆเลยนะผมทั้งสองท่านวันนี้มามาพูดคุยกันมาเชิญชวนพี่น้องไปร่วมงาน Muslim Friendly แล้วก็ที่สำคัญนะฮะไปที่ร้าน Meat Lover นะอ่ะผมทำสัญญาวันนี้เลยนะผมสัญญาว่าจะไปที่ร้านหลังจากที่ผ่านมานานผ่านมาเกือบสองปี
ค่ะ อินชาอัลลอฮ์
<laughs> รู้สึกเหมือนเราเป็นเป็นช่วงสารภาพบาปยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ผ่านประจำนะได้ยินอินชาอัลลอฮ์ต้องมีโอกาสต้องไปที่ร้านแล้วก็ที่ที่ที่สำคัญคือที่ผมจะไปชวนพี่น้องไปด้วยกันนะไปที่ร้านนะครับผมหยุดวันจันทร์หนึ่งวันนะครับผมเอาล่ะวันนี้ ขอบคุณ Meat Lover นะครับผมคุณฟาริดาตลับเพชรนะครับผมคุณฮุสนาคุณชนกสุดา เหมือนแก้วจินดานะครับผมมาพูดคุยกับเราในเขาดาวนับถอยหลัง Muslim Friendly นะครับผมพรุ่งนี้วันงานแล้วนะครับผมดีใจมากๆที่จะได้เจอพี่น้องทุกท่านที่งาน Muslim Friendly ของเรานะครับผมและที่สำคัญไปเจอกันที่บูธของ Meat Lover ด้วยนะครับผม อี แปด นะครับผม อี แปด โซน Meat Lover เน้นย้ำอีกนิดนึงว่าโบชัวทุกใบของ Meat Lover มีค่าอย่างมากนะฮะเก็บไว้ให้ดีนะฮะห้ามทำร่วงหายเลยเพื่อนยืมก็ห้ามให้นะฮะเพราะคุณจะไปใช้ที่ร้าน
ห้ามทิ้ง
Meat Lover ที่มีส่วนลดสุดพิเศษนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับจนกว่าจะพบกันในงาน Muslim Friendly ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้สนามกีฬาหัวหมากการกีฬาแห่งประเทศไทยและทั้งหมดลาไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ